ผมใช้ไฟจาก power bank นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ แถวนี้อยู่ประมาณ ที พี Link ตัวเราเตอร์กับตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟ FrankTech นะครับ ก็ต่อมาผมก็ขี่รถไปด้วยนะครับ ขี่รถไปด้วย ห้าหนึ่งสอง นะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่ ยู เอส บี อ่าผมอยู่กลางป่ากลางเขาผมก็พกเราเตอร์มาเล่นเน็ตได้นะครับ ตัวนี้ ผมจะชวนท่านมาดู product ของ FrankTech นะครับ ชื่อว่า FrankTech AU ห้าหนึ่งเก้าสอง นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟใช้ได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์กับ เก้า โวลต์นะครับ ก็คือผมจะเอาใช้ต่อกับเราเตอร์ ที พี Link นะครับ เวลา ไปไหนไกลๆนะครับ ต่อในรถยนต์นะครับ ซึ่งมัน ซึ่งมันสามารถดัดแปลงอ่าห้าโวลต์เป็น สิบสอง โวลต์หรือ เก้า โวลต์ได้ แต่ผมจะแปลงเป็น เก้า โวลต์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมันดีตรงมันดียังไงนะครับ เวลาผมเสียบไป นะครับ ไฟมันจะขึ้น เก้า โวลต์นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ สอง โวลต์เนี่ยเห็นไหม สิบสอง โวลต์ เก้า โวลต์ ผมจะใช้กับอะแดปเตอร์อ่าตัว พี ที Link นะครับ ตัว ที พี Link อ่าเวลาถ้าผมก็จะใช้เป็น ที พี Link เนี่ยสำหรับเป็น Wi-Fi กระจายสัญญาณให้กับมือถือนะครับ มันดียังไงนะครับ ถ้าเราใช้ สี่จี นะครับ มันจะทำให้อ่ามือถือเราอะแบตเตอรี่ มันหมดเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวนะครับ อ่าผมก็ ถ้าใช้ Wi-Fi มันจะทำให้แบตเตอรี่หมดช้าลงนะครับ รักษาแบตเตอรี่นะครับ ข้อดีของการใช้ Wi-Fi ของตัวเราเตอร์นะครับ ถ้าใช้ สี่จี ห้าจี มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ คือ ทำให้หมดไว ตอนนี้ติดแล้วเห็นไหม ต่อมาติด อ่าผมใช้อ่ามอบอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับ ตัวนี้ อ่า เนี่ยผมมาติดเป็นลักษณะประมาณนี้สัญญาณขึ้นนะครับ ก็สายที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นการ อ่าใช้สถานีนะครับ อ่า อะแดปเตอร์ FrankTech นะครับ พกพาไปไหนก็ได้ แค่พกพาเราเตอร์ติดบ้านมาเป็นเราเตอร์พกพานะครับ โอเคครับ ผมสตาร์ทรถมานะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ไฟมันจะไปพริบก็ ใช้เราเตอร์นะครับเราเตอร์ เอ ครับ ที พี Link อ่าตัวเราเตอร์กับตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟ FrankTech นะครับ ก็ต่อมาผมก็ขี่รถไปด้วยนะครับ ขี่รถไปด้วย ก็ใช้เราเตอร์ Wi-Fi ไปด้วยนะครับเราเตอร์ Wi-Fi ไปด้วยกับอะแดปเตอร์ FrankTech นะครับ ครับผมอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ ตรงนี้ ก็อ่าผมก็จะใช้เราเตอร์ตัวเราเตอร์ พี ที Link นะครับ ต่อกับ Power Bank นะครับ Power Bank พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วใช้อะแดปเตอร์ FrankTech AU ห้าหนึ่งเก้าสอง นะครับ ต่อเน็ตสัญญาณเน็ตนะครับ แล้วก็ผมก็อยู่กลางป่ากลางเขาผมก็เล่นอ่า YouTube นะครับ เล่น YouTube เล่น Instagram พวกเนี้ยนะครับ ได้นะครับตรงนี้ อ่า เนี่ย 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 ก็เล่นได้สบายเลยนะครับ ต่อ YouTube นี่ นะครับ เนี่ย สัญญาณแรงนะครับ สัญญาณแรง เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ นี่ พก อ่า พกพาเราเตอร์ไปที่ไหนก็สามารถใช้ power bank ต่อได้นะครับ โดยเราเป็น พกเก็ตพกพานะครับ ตรงนี้ เนี่ย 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 ครับ เนี่ย เนี่ยครับ เอาเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ ผมใช้ไฟจาก power bank นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ แถวนี้อยู่ประมาณนี้ อ่า เนี่ย อะแดปเตอร์แปลงไฟ นะครับอะแดปเตอร์แปลงไฟ เนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ เราเตอร์ติดบ้านเป็นเราเตอร์พกพานะครับ โดยใช้อะแดปเตอร์ FrankTech AU ห้าเก้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ปรับไฟได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์กับ เก้า โวลต์ได้นะครับ ก็ต่อมาอย่างนี้นะครับ ต่อกับเราเตอร์ใส่ซิม ผมใช้ พี ที Link นะครับ เราเตอร์ใส่ซิมอย่างนี้นะครับ ต่อมา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะ ก็ผมใช้ power bank FrankTech Solar Cell นะครับ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปด้วยนะครับ นะครับ นี่ ห้าหนึ่งสอง นะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่ USB อ่าผมอยู่กลางป่ากลางเขาผมก็พกเราเตอร์มาเล่นเน็ตได้นะครับ ตัวนี้อ่าผมก็ต่ออย่างนี้นะครับ ต่อมาก็ต่อพอร์ต อ่าเออ ก็ต่อมาก็ปรับสามารถปรับไฟได้นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์หรือ เก้า โวลต์ ผมใช้ เก้า โวลต์นะครับ โอเคก็สาธิตเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับ